อ่ะอันนี้ให้เรารู้ ต่อไปนะว่า อากีเกาะห์ทำแค่นี้เชือดวันที่เจ็ด เป็นแพะแกะ แล้วก็เด็กผู้ชายโกน เด็กผู้หญิง ก็เลือกเอา ก็เลือกเอา นะครับก็เลือกเอา เอ่อจะโกนหรือไม่โกนเพราะมีทัศนะทั้งสอง นะครับเพราะในตัวบทหะดีษเนี่ยจะพูดแต่เด็กผู้ชายเด็กผู้ชายไม่ได้พูดเรื่องเรื่องผู้หญิง แต่คราวนี้อุลามะเขาก็จะเอาเอาจากหลักฐานแหละอีกคนนึงบอกว่าเออเออเด็กผู้หญิงนี่เขาห้ามโกนหัวนั่นถ้าไม่จำเป็นพี่น้องอย่าโกนนะ เนี่ยสุภาพสตรีนี่ห้ามโกนหัวนะ ดูสิขนาดทำฮัจญ์ทำอุมเราะห์โกนได้ไหม เออเขาให้ตัดแค่นี้เอง ตัดแค่นี้อ้าวถ้าดีจริงนะทำไมไม่โกนล่ะ เพราะว่าการตะฮัลลนนี่คือการโกนอะไร โกนผมทุกคนด้วยแล้วถ้าผู้หญิงก็ไม่ไม่โกนล่ะ ก็ไม่มีบทบัญญัติให้โกนไงให้คลิป